สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำนะคะ จะมาอ่านพลังงานนะคะ เรื่องราวนะ ระหว่างตัวคุณนะคะ กับคนรักเก่าเขาคนนั้นนะ ไปดูกัน ชาวธาตุน้ำก็คือชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ขอดูพลังงานก่อนนะ เรื่องราวระหว่างคุณนะคะ กับคนเก่าเนาะ รักเก่าอะนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรเนาะทำไมถึงจบกันไปแล้วอะนะไหนดูสถานการณ์เรื่องราวก่อน เป็นอย่างไร มีคนที่แบบตุกติกเนาะไม่เล่นตามกติกา มีคนที่ดูเหมือนแบบ ดูแบบว่าจะเรียกว่าอะไรอะมีเล่ห์เหลี่ยมอะคือเหมือนกับว่าจะเอาจริงก็ไม่เอาจริงนะทีเล่นทีจริงอะนะสับขาหลอกนะ แล้วก็เหมือนแบบมีตัวเลือกด้วยนะคะ บางท่านนะตัวคุณก็คือ เหมือนที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดว่าเนี่ยเรากับเขานะคบกันเป็นแฟนกัน เป็นคนรักกันนะ หรือว่าแบบศึกษาดูใจอะไรกันอยู่ ก็คิดว่าเขาว่ามีแค่เราคนเดียว แต่ทำไปทำมานะคะ บางท่านก็คือไปรู้มานะ ว่าเขาอะนะ มองเราเป็นแค่ตัวเลือกทางเลือกนะคะ เพราะว่าบางท่านนะตัวคุณก็คือเหมือนกับว่าความจริงจังจริงใจ ความชัดเจนอะไรจากเขาก็คือไม่มีนะ หรือบางท่านนะเขาอาจจะให้ความชัดเจนกับคุณนะว่าแบบเป็นแฟนกัน แต่ถามว่ามีอนาคตอะไรกับคุณไหมไม่มี อนาคตไม่มีอนาคตไม่เคยพูดถึงเลย หรือว่าอนาคตของเขาก็มีแต่ตัวเขานะคะ ไม่ได้มีคุณอยู่ในอนาคตของเขาด้วยอะนะนะ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ตัวคุณเองก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยจะคบกันทำไมอนาคตของเขามันไม่ได้มีเราอยู่ในนั้นเลยอะหรือว่าเราแบบคิดไปเองเนาะคิดเองเออเองรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่านะคะทีนี้บางท่านก็คือได้ไปรู้ความจริงแหละเนาะว่าเขาอะไม่ได้อยากจะจริงจังกับเรานะเหมือนเขาแบบมีตัวเลือกทางเลือกเขาเหมือนว่าอยากจะได้คนที่ดีกว่าคุณ อยากจะได้คนที่แบบว่าเหมือนอยากคือตัวคุณก็อาจจะดีของคุณอยู่แล้วใช่ไหมแต่คือเหมือนกับเขามองว่าจะหาได้ดีกว่านี้อีกอะไรประมาณนั้นนะนะคะ ก็เลยยังไม่ยอมที่จะแบบคอมมิตกับคุณให้มันชัดเจนนะแต่ว่าสำหรับบางท่านก็คือเป็นครอบครัวกันแล้วแหละ แต่ว่าตัวคุณนะก็คือไปจับได้ว่าเขาอะไปมีคนอื่นไปคุยกับคนอื่นนะคะ ไปคุยไปแชทนะ ไปจีบคนอื่นอะไรประมาณนั้น ซึ่งอาจจะเป็นคนใกล้ๆตัวเนี่ยแหละนะ แล้วบางทีตัวคุณอาจจะรู้ด้วยนะ ว่าคนที่เขาไปคุยเป็นใครนะคะ บางท่านอาจจะรู้และอาจจะรู้จักด้วยว่าเป็นใครทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวเราสองสามคนเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวคุณนะ ไม่ได้อยากจะไปแย่งอะไรกับใครเนาะคือถ้าใครอยากจะได้ก็เอาไปเลยนะ คนที่แบบ อ๋อไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์แบบนี้เนาะถ้าใครอยากได้ก็คือเอาไปเลยนะตัวคุณไม่ห้ามไม่ยื้อไม่แย่งไม่อะไรทั้งนั้นนะ บางท่านก็คือปล่อยไปเลยตัดจบไปเลยอยากไปไหนไปเลยนะคะอยากจะไปคุยกับใครก็ไปเลยเหมือนตัวคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันแบบมีคุณค่าในตัวของฉันเองเนาะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปวิ่งตามใครไม่จำเป็นที่จะต้องไปร้องขอความรักอะไรจากใครถ้าใครที่เขาอยากจะอยู่ตรงเนี้ย เขาก็จะอยู่เนาะแต่ถ้าใครที่เขาไม่ได้อยากอยู่ใจเขาไปอยู่กับคนอื่นนะก็ให้เขาไปเถอะนะคะตัวคุณไม่รั้งนะ แล้วก็ตอนนี้ตัวคุณนะคะก็คือถอยออกมาแล้วเนาะ นะมาอยู่กับตัวเองสบายใจกว่า นะอาจจะมี รับรู้เรื่องราวข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับตัวเขาบ้างอยู่เหมือนกันแต่ตัวคุณก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรมากมายนักนะเหมือนว่า รู้ก็เท่านั้นแหละนะก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะนะคะ แล้วก็บางท่านนี่ก็คือแบบนิ่งเงียบกันไปจบกันไป หลายเดือนแล้วบางท่านหลายเดือนแต่บางท่านอาจจะเพิ่งแบบ เงียบหายนะตัดจบกันไปแล้วก็ห่างๆกันมาได้แบบ อาจจะแบบว่าไม่กี่วันบางท่านอาจจะแบบไม่กี่อาทิตย์นะคะ แต่ตอนนี้ตัวคุณก็คือกำลังแบบอยู่ในโหมดของการแบบว่าฉันกลับมารักตัวเองก่อน กลับมาดูแลตัวเองก่อนนะคะปวดใจไหมมันก็มีปวดใจบ้างอยู่เหมือนกันแหละนะคะ จะบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยมันก็ไม่ได้นะตัวคุณเองก็ปวดใจเหมือนกันแต่เหมือนคุณรู้ดีแหละเนาะว่าถ้าใครที่เขาไม่อยากอยู่กับเราอะ เราไปรั้งเขาไว้มันก็เท่านั้นนะคะ เนาะเขาไม่ได้อยากอยู่ก็ปล่อยเขาไปแค่นั้น นะคะอ่ะประมาณนี้นะแล้วก็บางท่านก็ไปเกี่ยวข้องกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงมีหน้ามีตาในสังคมได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมามีพลังงานของชาวราศีมิถุนแล้วก็ชาวราศีกุมนะ เรื่องราวประมาณนี้ ทีนี้ไปดูสิ <coughs> ตอนนี้เนาะ ตัวเขาอะนะคะมีข้อความอะไรที่อยากจะบอก กับตัวคุณบ้างนะ ข้อความจากเขา ข้อความจากคนรักเก่า เขามีข้อความอะไร เหมือนว่าตัวเขาอยากจะกลับมาง้อคุณนะ เนี่ยบางท่านก็คือจบไปนานแล้วแหละหายไปนานแล้วแหละบางท่านหายไป 3-4 เดือนแต่ว่าบางท่านนานกว่านั้นนะ 3-4 ปีอะ บางท่านก็ เหมือนว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกอะนะคะอาจจะนับวันนับเวลาอะไรกันไม่ค่อยถูกอะนะเพราะว่าเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเรื่องราวมันไม่ค่อยประติดประต่ออะไรกันเลยอะ แต่ดูแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องราวที่ดูแบบ ยาวนานแล้วแหละความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ นะเหมือนจะจบแล้วมันก็ไม่จบกันสักทีหนึ่งอะนะตัวคุณอาจจะรู้สึกว่ามันจบไปแล้วแต่ตัวเขาอะ ยังบอกว่า ไม่ยังไม่อยากจบนะเขายังไม่อยากจบกับชาวธาตุน้ำอะ เหมือนว่าคนคนนี้อะเขาแบบว่ายังคิดถึงคุณอยู่ยังเฝ้ารอยังเฝ้าดูคุณอยู่ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าตัวคุณนะพยายามกับเขาเต็มที่นะคะดูแลเขาอย่างดีเต็มที่เต็มใจใส่ใจให้กับเขาทุกอย่างและตัวคุณก็คือเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วจริงๆนะ นะเป็นบ้านที่อบอุ่นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นคู่รักที่ดีนะเป็นคู่ชีวิตที่ดีให้กับเขาเสมอมาแต่สิ่งที่ผ่านมาเนาะตัวเขาทำอะไรให้คุณบ้างอะนะคะ ตอนนี้เหมือนว่าตัวเขาเองนะก็ รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนาะคนที่พยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็คือคุณคนเดียวเนาะแต่ที่ผ่านมาเหมือนเขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลย นะคะมันก็ไม่แปลกหรอกที่คุณจะหันหลังแล้วก็เดินจากเขาไปอะเนาะ เพราะถ้าหากว่าที่ผ่านมาถ้าตัวเขาดูแลคุณอย่างดีเต็มที่กับคุณจริงๆนะ คุณก็คงไม่หายไปจากชีวิตเขาแบบนี้นะคะตอนนี้เหมือนว่าตัวเขาก็แบบว่าเสียดายคุณอะ คิดถึงแหละอยากกลับมาอยากกลับมาง้อคุณ นะคะ แล้วก็เหมือนอยากขอโอกาสอะเหมือนแบบขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้ไหม นะ ที่ผ่านมาตัวเขาอาจจะไปทำอะไรที่มันไม่ดีมานะคะ อาจจะแบบไปเจอคนอื่น นะหายไปกับคนอื่นทิ้งคุณไปกับคนอื่น แต่คนอื่นนั้นนะมันก็คือคนอื่นอยู่วันยังค่ำแหละเนาะนะคะมันก็ เป็นแค่คนอื่นเป็นแค่คนที่เข้ามา แล้วก็ จากไปอะนะ คือเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จะสามารถแบบไปจริงจังไปมีอนาคตอะไรได้อะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาตัวเขาอาจจะคิดว่า คนอื่นนะดีกว่าคุณไง คือตัวเขาเป็นคนที่แบบ ใครจะยังไงไม่รู้แหละแต่คนอื่นน่ะคือดีกว่าคุณ ดีกว่าคุณหมดแหละนะคะนั่นคือสิ่งที่ผ่านมานะที่เขาคิดแต่ตอนนี้นะคะเขาก็คงจะรู้แล้วแหละนะว่าคนอื่นนะ ไม่ดีเท่าคุณหรอกคนอื่นน่ะไม่ได้จริงใจกับเขาเท่ากับคุณ นะคะ นี่ไง คนที่จริงใจจริงๆอะนะเต็มที่เต็มร้อยนะคะก็คือคุณคนเดียวนั่นแหละเนาะ นะคะแล้วที่ผ่านมาเหมือนว่าตัวคุณก็ไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ร้องขออะไรจากเขาเลยด้วยซ้ำนะ มีแต่แบบทำให้เขาอะด้วยความแบบเต็มใจของคุณนะคะ ทั้งๆที่เขาไม่เคยทำอะไรให้คุณกลับมาเนาะ นะคะ อ่ะแล้วก็ เหมือนที่ผ่านมาคนคนนี้เขาก็ไม่ได้ดูแลคุณให้ดีเนาะ เหมือนแบบไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ใจ แล้วก็ไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรในความสัมพันธ์กับคุณด้วยอะนะเพราะว่าเขาปล่อยให้คุณทำอยู่คนเดียวที่ผ่านมาเหมือนตัวเขาก็เป็นคนที่แบบลังเลลังเล กลับไปกลับมาจะเอายังไงก็ไม่เอาจะลงทุนในความสัมพันธ์ไหมก็ไม่อะแล้วบางทีก็คือเป็นคนที่แบบดูคิดเยอะคิดมากคิดเล็กคิดน้อยอะนะคะแต่ตัวคุณนะเป็นคนที่แบบเท่าไหร่เท่ากันถึงไหนถึงกัน นะ เงินทองเหมือนคุณแบบไม่ได้มานั่งคิดเล็กคิดน้อยเหมือนเขาอะนะคุณจะทำอะไรให้เขาถ้ามันต้อง ใช้เงินใช้ทองอะไรเหมือนคุณก็แบบเต็มที่อะแต่ตัวเขาอะ จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันต้องใช้เงินใช่ไหมใช้เงินซื้อของนั่นนี่โน่นอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบคิดเล็กคิดน้อยนะ คิดจุกจิกแล้วก็ไม่ลงทุนนะคะเนาะเป็นประเภทแบบคนไม่ลงทุนนะแต่จะให้คุณนะไปทุ่มเทเขาอยู่ฝ่ายเดียว นะคะแต่ตอนนี้เหมือนตัวเขาก็คงคิดได้แล้วแหละเนอะว่าถ้าเขากลับมาแล้วเขายังจะเป็นแบบนั้นอีกคุณก็ไม่เอาเขาแน่นอนนะ นะคะ ฉะนั้นการที่เขาจะกลับมานะ เหมือนไพ่อะเขาบอกว่าคนคนนี้เขาก็ไปคิดมาแล้วแหละเนาะว่าจริงๆแล้วตัวคุณนะ ดีกับเขาเสมอมาฉะนั้นตัวเขาอะอยากที่จะกลับมาแล้วก็มามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะเนาะมันอาจจะไม่สามารถไปแบบชดเชยชดใช้อะไรทั้งหมดที่ผ่านมาได้นะ แต่เหมือนว่าให้เขาอะ ได้ทำเพื่อคุณบ้างเถอะ นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาน่าจะแบบ ติดค้างคุณไว้เยอะนะ แต่เขาไม่เคยทำอะไรให้อะฉะนั้นแบบให้โอกาสเขาได้ไหม เขาอยากจะกลับมาเป็นฝ่ายดูแลคุณบ้างเป็นฝ่าย support คุณบ้างเนี่ยนะคะเนาะ นะ อยากจะกลับมาแบบดูแลคุณว่างั้นนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าคนคนนี้ เคยเหมือนแบบ ยืมเงินคุณหรือว่าติดเงินอะไรคุณไว้นะเหมือนเขาจะเอาเงินมาคืนคุณด้วยนะ จะเอามาคืน นะ แต่ถ้ามันเป็นเงินแบบจำนวนไม่มากก็คือเขาก็เอามาคืนคุณไปทั้งเต็มจำนวนแต่ถ้ามันจำนวนมากอะนะเขาอาจจะขอแบบ เนี่ยทยอยคืนนะคะแต่ยังไงก็คือเขาก็คิดมาดีแล้วแหละนะคะว่า ให้ก็คือให้เนาะ นะไอ้ยืมก็คือยืมยืมก็คือต้องคืนนะคะเอาจากคุณไปเขาก็ต้องเอามาคืนคุณนะคะเนาะ นะอ่ะ ก็นี่ก็คือสิ่งที่เขาแบบอยากจะบอกคุณเนาะ และเขาก็อยากจะบอกด้วยนะคะว่า ตอนนี้มันไม่ได้มีใคร สำคัญเท่ากับคุณอีกแล้วนะ นะคะไม่มีใครสำคัญเท่ากับคุณอีกแล้ว นะ ตอนนี้เหมือนเขามองว่าคุณนะคือคนที่สำคัญที่สุด สำหรับเขา นะคะ แต่คนอื่นคนไหนก็คือไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่เอาแล้ว นะคนอื่นนั้นไปหมดแล้วนะคะ ไปหมดแล้วนะ แล้วก็ตัวเขาเองก็มองว่าถ้าคุณนะคะ ให้โอกาสเขานะ เหมือนว่าเขาก็จะแบบ ดูแลให้ดี ทำทุกอย่างให้เต็มที่นะ ทำให้เต็มที่ ในสิ่งที่เขาควรจะต้องทำอะนะคะ เนาะเพราะที่ผ่านมาก็คือแบบไม่ทำอะไรเลย นะอยากจะกลับมาทำแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะกลับมา จริงจังกับคุณด้วยนะ ถ้าหากว่าคนคนนี้เคยไม่ชัดเจนกับคุณเคยไม่จริงจังเคยไม่มีสถานะ นะ เขาก็อยากจะกลับมาจริงจังแล้วก็มีสถานะกับคุณอย่างชัดเจนนะคะ บางท่านอาจจะเคยพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานการสร้างครอบครัว นะคะเขาก็หวังว่ากลับมานะ เขาก็คิดเรื่องของการแต่งงานนะการอยู่ด้วยกันการสร้างครอบครัวเนี่ยแหละนะคะ ไม่ได้อยากจะมองหาใครแล้วอะเนาะ ถ้าเป็นครอบครัวกันมาก่อนเขาก็อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณนั่นแหละนะคะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ เหมือนที่ผ่านมาคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบไม่รู้ไม่ชี้ไม่ใส่ใจ ไม่สนใจไม่รับรู้เรื่องราวอะไรของคุณเลยนะ เหมือนแบบไม่สนใจเลยแล้วก็ไปสนใจแต่คนอื่นไปสนใจแต่สิ่งอื่น ไปมองแต่อะไรที่มันไกลตัวนะแต่ไม่ได้มองคุณเนาะซึ่งอยู่ข้างๆเขาใกล้ตัวเขาอะนะคะเนี่ยแหละ นะ เนี่ยแล้วก็ทำให้คุณแบบเสียใจมาหลายครั้งหลายหนด้วยอะ เหมือนตัวคุณนะพยายามแบบ ใส่ใจเขาทุกอย่างดีกับเขาทุกอย่างอะ <coughs> แต่ตัวเขาอะ คือแบบ ไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลยแล้วบางทีก็คือเหมือนแบบคำพูดคำจาพฤติกรรมอะไรบางอย่างอะก็ ไม่ให้เกียรติคุณด้วยอะแล้วก็หลายๆครั้งอะที่เขาอะทำให้คุณรู้สึกน้อยใจนะ นะคะแล้วตัวคุณก็เหมือนกับว่าสะสมไอ้ความน้อยใจไว้อะพอมัน เยอะเข้าเยอะเข้าเยอะเข้าอะตัวคุณเองก็คือรู้สึกว่าแบบ งั้นฉันไปดีกว่าเนาะฉันไม่รู้ฉันจะอยู่ทำไมอะเพราะเหมือนว่าเรา แบบ เราไม่ได้มีตัวตนเลยอะคือทำอะไรให้เขาไป เขาก็เฉยๆ เขาก็เย็นชาใสเนาะ เขาก็แบบไม่ได้รู้สึกขอบคุณไม่ได้รู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่ตัวคุณทำให้เขาเลยอะนะคะ นั่นแหละใช่ไหม คุณก็เลยเหมือนคนที่แบบว่าจดไว้เนาะคือเราแบบ เราก็แบบน้อยใจอะนะคะแล้วก็ถอยออกมาเองอะเนอะแล้วความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขามันก็เลยแบบลดน้อยลงอะนะ ความรู้สึกของคุณ ที่มีต่อเขามันลดน้อยลงไปแล้วแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันพยายามจะแบบ อยากจะให้มันมากขึ้นอะเนาะอยากจะกลับมาดีกับคุณอะนะคะ เหมือน มันแบบ นะ ตอนมีคุณอยู่ก็ไม่ทำใช่ไหม นะ พอเสียคุณไปแล้วอะนะคะเพิ่งจะมาเห็นคุณค่าเนาะจะมาเสียดายคุณนะคะ ตอนมีก็ไม่ดูแลให้ดีนะ ตอนนี้ก็คืออยากจะกลับมา นะคะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มีธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรบางท่านก็เป็นธาตุน้ำด้วยกันนะคะมีนกรกฎพิจิกนะ <coughs> ตัวคุณจะแบบ <laughs> จะยังไงอะเนาะใช่ไหมตอนนี้ ความรู้สึกของคุณมันน้อยลงแล้ว นะแต่เขาอยากจะกลับมา ทีนี้มาดูสิ แนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรเนาะ แนวโน้มทิศทางนะคะดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครพลังงานบางท่านสลับฝั่งกันได้นะคะไปสลับฝั่งกันเอาเองนะ แนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไร <laughs> นี่ไงตัวคุณอะ นั่งถือดาบแล้วอะ แต่เหมือนว่าใจหนึ่งก็โกรธแต่อีกใจหนึ่งก็ยังรักเขาอยู่นะเนี่ย ใจหนึ่งก็รักเนาะแต่ใจหนึ่งมันก็เจ็บอะ แล้วก็คุณอะเป็นคนที่แบบเจ็บแล้วจำไง นะ แนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไร เหมือนว่าถ้าตัวเขาอยากจะกลับมาจริงๆนะเขาก็คงต้องพยายามนะคะ เขาก็คงต้องหาวิธีกลับมาของเขาเองเนาะ เพราะว่าตอนนั้นคุณดีกับเขาแทบตายแต่เขาไม่สนใจแต่ตอนนี้คุณไม่อยากจะสนใจอะไรเขาแล้วถ้าเขาอยากจะกลับมานะคะก็ให้มันเป็นปัญหาของเขาแหละเนาะเขาจะกลับมาด้วยวิธีไหนจะกลับมายังไงจะกลับมาในรูปแบบไหนอะนะคะก็คงเป็นปัญหาที่ตัวเขาต้องไปคิดมาเนาะ นะแต่ที่แน่ๆเลยอะตัวคุณเองอะก็รู้สึกว่าถ้าคนคนนี้จะกลับมาจริงๆคุณอยากให้เขากลับมาในเวอร์ชั่นที่แบบว่า เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนาะแล้วก็มีวุฒิภาวะมากขึ้นนะ คือกลับมาแล้วแบบขอให้คิดได้จริงๆอะนะ มีเหตุมีผลเนาะเป็นผู้ใหญ่ใจเย็นมีสติใช้สติใช้ปัญญานะคะให้มากขึ้นนะเนาะ ไม่ใช่ว่าใช้อารมณ์แล้วก็นึกถึงแต่ตัวเองหรือว่าใช้แต่อารมณ์แล้วก็ พูดจาอะไรไม่ดีใส่คุณทำ เหมือนแบบทำตัวไม่ดีใส่คุณเป็นอย่างที่ผ่านมาเนอะถ้ายังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะตัวคุณไม่เอาแน่นอน นะถ้ากลับมาแล้วยังเลอะเทอะอยู่กลับมาแล้วก็ยังแบบงอแงเป็นเด็กไม่รู้จักโตกลับมาแล้วก็ยังมา ชวนทะเลาะชวนหาเรื่องแบบ ไม่โตสักทีนึงอะ ตัวคุณไม่เอา เหมือนคุณเบื่อด้วยนะ แล้วเหมือนว่าบางครั้งตัวคุณเอง ก็งงเหมือนกันนะว่าเฮ้ยฉันแบบ สรุปแบบ ฉันเป็นใครในชีวิตเขาอะเนอะแล้ว ฉันแบบมีหน้าที่ต้องมาสอนให้เขาเป็นผู้ใหญ่เหรอ ฉันมีหน้าที่ต้องมาสอนเขาให้รู้จักโตเหรอทำไมเขา นะ ไม่โตมาให้เรียบร้อยก่อนนะเนาะนะคะ นะ เนี่ยเหมือนคุณแบบบางครั้งอ่ะคุณก็งงนะแบบเฮ้ยฉันเหมือนเป็นแม่เขาเลยฉันเหมือนเป็นพ่อเขาเลยต้องมานั่งสอนเขาทั้งที่ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะมันควรจะแบบ การดูแล take care เอาใจใส่ความจริงใจความซื่อสัตย์ความสม่ำเสมออะไรมันเป็น basic อะ มันเป็น basic love อยู่แล้วอะเนอะทำไมต้องให้สอนทำไมต้องให้บอกทำไมต้องให้บอกว่าต้องทำอะไรอะไรที่ควรทำอะไรไม่ควรทำอะนะคะ นะ เหมือนคุณก็แบบ งงมากเนาะ แล้วก็ตอนแรกตัวคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยที่เราแบบ ตัดสินใจคบกับเขานะที่เราแบบรักเขาตอนแรกอะเขาอาจจะดู เป็นผู้ใหญ่ไง แต่พอเอาเข้าจริงๆอะ คุณกลับรู้สึกว่า ไม่เป็นผู้ใหญ่เลย ไม่มีความรับผิดชอบ นะ แล้วก็ดูแบบไม่มีวุฒิภาวะเลยอะนะคะ นะตัวคุณก็เลยแค่รู้สึกว่าถ้าจะกลับมาก็ให้กลับมาแบบ เป็นผู้ใหญ่นะ นะ เป็นคนที่แบบโตแล้วอะนะคะไม่ต้องมานั่งบอกนั่งสอนอะไรอีกนะ แล้วต้องกลับมาแล้วก็คือต้องจริงจังจริงใจชัดเจนนะ ถ้าจะกลับมาแล้วก็ เหมือนแบบคลุมเครือ กลับมาแล้วก็ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นปัญหาไม่แก้อันนี้ก็ไม่เอานะคะแล้วก็ถ้าจะกลับมาแล้วก็ไม่ชัดเจนเหมือนเดิมเป็นอะไรกันก็ไม่รู้สถานะไม่มีแบบเนี้ยคุณก็ไม่เอาคืออะไรที่ไม่ดีอะคุณไม่เอาเลยคุณไม่รับเลยคุณปฏิเสธนะคะ เนาะ จะกลับมาได้ก็ต่อเมื่อเป็นผู้ใหญ่จริงๆมีวุฒิภาวะแล้วจริงๆแล้วก็มี คือเหมือนกับว่าเขาต้อง เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีด้วยนะ ถึงจะกลับมาได้นะคะ นะคือกลับมาแล้วสร้างปัญหา มีแต่ปัญหานะคะตัวคุณไม่เอานะแล้วก็ถ้ากลับมาแล้วก็ยังเจ้าชู้อยู่มีตัวเลือกทางเลือกอยู่นะยังแบบ มีใครหลายคนหรือว่ายังจะมองหาคนนั้นคนนี้มองหาคนที่ดีกว่าคุณอยู่อีกอะตัวคุณก็ไม่เอา นะตัวคุณ อยู่ของคุณคนเดียวได้อะนะคะ เหมือนคุณไม่ง้อด้วยนะ นะคะคือเนี่ยแหละประมาณนี้แหละเนอะแนวโน้มทิศทางนะคะไปโตมาให้เรียบร้อยก่อนเนอะถ้าอยากจะกลับมานะคะ นะ ประมาณนี้ <laughs> แล้วก็ ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีมีนขึ้นมานะคะ บางท่านก็ดูเหมือนว่าเป็นครอบครัวกันมาก่อนแล้วแหละ นะคะตัวคุณตัวเขาอาจจะเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกนะ แต่ว่าตัวคุณเองก็มีความแบบเด็ดขาดชัดเจนกับตัวเองอะเนอะว่าฉันต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไรใครทำอะไรกับคุณได้หรือไม่ได้ มันก็คือ การ set boundaries เนาะการขีดขอบเขตที่ชัดเจนให้กับตัวคุณเองอะนะคะว่าใครทำอะไรกับคุณได้หรือไม่ได้ นะ นะคะ ฉะนั้นถ้าใครที่มาแบบ มาแล้วดีอะเนาะคุณก็จะดีด้วยนะ นะคะ นะแต่ถ้ามาแล้วไม่ดีคุณเองก็ถือดาบรอแน่นอนนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้คุณจะไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณจะไม่ให้ใครมาเอาเปรียบอะไรคุณแล้วอะนะ ประมาณนั้น อ่ะอ๋อแล้วก็ตรงนี้มีชาวราศีกันด้วยนะลืมบอกไป โอเคนี่ก็คือแนวโน้มนะคะ แต่เหมือนว่าคนเก่าของคุณบางทีเขาอาจจะกลับมา แล้วก็ดูเหมือนแบบทำอะไรอืดอาดยืดยาดชักช้าอยู่นะ เหมือนแบบว่าจะเอายังไงก็ไม่เอาจะพูดอะไรก็ดูอึกอักอัก <coughs> เหมือนแบบ เหมือนคุณเองก็อาจจะรู้สึกแบบว่า หงุดหงิดรำคาญได้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวคุณอาจจะเหมือนกับว่าฉันก็รอฟังอยู่ว่าเธอจะพูดอะไร แต่เหมือนเขาก็ จะพูดแล้วก็แบบ จะพูดแล้วก็แบบ เหมือนคนพูดไม่หมดเหมือนคนพูดไม่สุดอะไรประมาณนั้นน่ะ เหมือนดูแบบกักกักอะดูเหมือนแบบ กลัวๆอะไรอยู่อะไรแบบเนี้ย นะคะคุณเองก็อาจจะ เหมือนแบบไม่อยากคุยอะ ถ้ามาแบบ คิดอะไรช้าทำอะไรช้าแบบนั้นเหมือนคุณไม่ค่อยอยากคุยด้วยอะเหมือนคุณ มีความรู้สึกว่าถ้าจะกลับมานะจะเอายังไงก็คือพูดมาเลย นะ ไม่ต้องเก๊กไม่ต้องกักไม่ต้องมาดเยอะฟอร์มเยอะอะไรทั้งนั้นจะเอายังไงก็พูดมาเลยตรงๆแฟร์ๆแมนๆคุยกันว่ามาเลย นะคะเพราะตัวคุณก็พร้อมรับทุกสถานการณ์อยู่แล้วอะนะคะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ แต่บางทีไอ้ที่เขาดูแบบว่าอึกๆอักๆนะ ดูแบบทำอะไรงุ่นง่านนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขากลัวคุณก็ได้นะเนี่ย กลัวเนาะ กลัวคุณนะ เลยแบบไม่กล้าพูดเลย ประหม่ากลัวเดี๋ยวพูดอะไรไปแล้วผิดหูแล้วเดี๋ยวแบบ ตัวคุณจะแบบนะ เกรี้ยวกราดใส่อะไรแบบนั้นนะเขาอาจจะกลัว นะคะ <laughs> แต่ก็อาจจะแบบถ้าจะคุยอะไรกันก็คุยกันดีๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางท่านเหมือนว่าบางที ถ้าเราเองก็ใช้อารมณ์อะไรเยอะเกินไป หรือว่าเราเองก็ไปตั้งแง่อะไรเยอะมากเกินไป บางท่านดูเหมือนว่าอาจจะทะเลาะกันได้นะ แทนที่จะได้คุยกันดีๆนะคะ อาจจะกลายเป็นทะเลาะกันก็ได้นะ ฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดของตัวคุณเองด้วยอะนะคะ ประมาณนี้เนาะ เหมือนว่าตัวคุณนะอยากให้เขาอะ แบบว่าจะเอาอะไรก็พูดออกมาตรงๆเลย ไม่ต้องอ้อมค้อมอะ เนาะ เพราะดูเหมือนว่าตัวเขาอะอาจจะแบบโผล่กลับมาก็จริงนะ จะมาคุยอะไรกับคุณก็จริงนะ แต่ดูอ้อมค้อมมากเลย เนาะ แล้วก็ดูคำพูดแบบคลุมเครือนะ มันไม่เคลียร์นะ มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่อะนะคะ อาจจะหงุดหงิดตรงนี้แหละเนาะ ว่าแบบจะพูดก็พูดมาเลยอะไรแบบเนี้ย นะ อ่ะ ก็ รอดูสถานการณ์แล้วกันนะคะ ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ก็ตัวคุณเองก็พยายามแบบว่า ใจเย็นนะ แล้วก็ ลองฟังดูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไป ใช้อารมณ์นะ ลองฟังเขาพูดดูก่อน หรือว่าลองใจเย็นดูก่อนนะ อ่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel สิได้อะไร Passion ต้องคุยกันดีๆแหละ เพราะถ้าเราไปแบบตั้งแง่ใส่เลยมันน่าจะวงแตก <laughs> แบบมาถึงก็แบบ มาถึงก็แบบ เสียงดังใส่เลย หรือว่ามาถึงก็ชิงด่าก่อนเลย หรือมาถึงก็แบบตวาดใส่เลย อันนั้นน่าจะวงแตกนะ น่าจะแบบไม่ได้เคลียร์อะไรนะ นะคะ เหมือนกับว่าเก็บอารมณ์ไว้ก่อนนะเนาะ ดูสถานการณ์ก่อนนะคะ แล้วค่อยว่ากันนะ แล้วก็เนี่ยเหมือนว่าบางท่าน ถ้าใจเย็นๆนะ แล้วคุยกันดีๆนะ บางท่าน อาจจะได้กลับมาคบกัน ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน หรือว่าบางท่านอาจจะได้กลับมาคืนดี แล้วก็มีเรื่องของ แบบงานมงคลน่ะนะ การแต่งงาน การพูดคุย การแต่งงาน หรือว่าการมีคอมมิตเมนต์สถานะอะไรที่มันแบบชัดเจนกันมากขึ้นก็ได้นะคะ เนาะ นะ ไพ่บอกว่าให้เปิดใจคุยกันดีๆอ่ะ นะคะ เหมือนกับว่า อย่าทำเหมือนเป็นศัตรูกันเนาะ เปิดใจคุยกัน แล้วก็ดู นะว่าเป็นยังไงคุยแล้วเป็นยังไงพยายามแบบใช้เหตุผลคุยกันนะคะเนาะคุยกันดีๆนะ มันน่าจะแบบมีทางลงได้อะบางท่านจบสวย นะคะจบสวยเนี่ย เนาะ กลับมาคืนดีกันเนี่ยจบดีเลยนะคะ นะ ฉะนั้นก็ <laughs> อย่าใช้อารมณ์ ทีนี้มาดูวันกับตัวเลขนะคะ ขึ้นมาอันเดียววันเสาร์ ตัวเลขเลข1เลข7เลข4เลข3เลข5มาดูตัวอักษรนะคะชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุลของคุณของเขา ตัว V ตัว J ตัว L ตัว Q ตัว T ตัว E ตัว A ตัว N ตัว K ตัว U ตัว S ตัว S ตัว W ตัว R ตัว X ตัว I ตัว D ตัว E แล้วก็ตัว Y โอเคพลังงานประมาณนี้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนนะคะแนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะ ถ้าอยากจะมาปรึกษาแบบส่วนตัวกันช่องทางการติดต่อ อยู่ด้านล่างใต้ description นี้นะคะจองคิวล่วงหน้านะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ